มาค่ะนักเรียนมาต่อกันที่บทที่ 6 นะคะ หรือหน่วยที่ 6 ของเราก็คือเกี่ยวกับความน่าจะเป็น ในที่นี้นะคะ เราลองมาทบทวนการทดลองสุ่มดูก่อน ข้อไหนเป็นการทดลองสุ่มบ้าง การทดลองสุ่มก็คือ มันเป็นเหตุการณ์ที่เราไม่สามารถคาดการณ์ได้ค่ะนักเรียนว่ามันจะต้องเกิดขึ้นแน่นอน โอเคไหม เราไม่รู้เลยว่าณจุดๆนี้มันจะได้ผลมันอะคืออะไรนะคะ เรามาลองดูนะคะ การทอดลูกเต๋า1ลูก2ครั้ง 1ลูก2ครั้งเราก็ไม่รู้เนาะ มันจะออกอะไร 1 2 3 4 5 6 อะไรแบบนี้ เพราะฉะนั้นข้อนี้เป็นการทดลองสุ่มค่ะ ต่อไปข้อ 2 การหยิบเสื้อสีชมพูมาใส่วันอังคาร คราวนี้คือการเจาะจงไปเลย เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือไม่เป็นการทดลองสุ่มนะคะ ข้อ 3 การโยนเหรียญบาท2ครั้ง เหรียญบาท2เหรียญ1ครั้ง เอาละเหรียญที่1กับเหรียญที่2จะออกหัวหรือออกก้อย หรือออกก้อยก้อยหัวหัว ยังไงเราก็ไม่รู้เนาะ เพราะฉะนั้นเป็นการทดลองสุ่ม โอ้โห การออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลแน่นอนค่ะ สุ่มแน่นอน เลือกไพ่จากสำรับ2ใบ เราไม่รู้เลยเนาะว่าเรามันจะได้ไพ่อะไร ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นก็เป็นการทดลองสุ่ม เล่นไฮโลน้ำเต้าปูปลา โอ้โห ฉ่ำๆนะคะ เป็นการทดลองสุ่มแน่นอนนะคะ ต่อไปปั่นสล็อตค่ะ โอ้โห สุ่มสุดๆนะคะ แล้วก็ทายผลการแข่งขันก็เป็นการทดลองสุ่ม ต่อไปข้อ 9 เลือกซื้อรองเท้ากีฬาเบอร์ 39 ได้แน่นอน มันอยู่ในใจเรา เราจะเลือกแบบไหน เราเลือก เราเจาะจงเลยว่าฉันจะต้องเอาคู่นี้นะคะ เพราะฉะนั้นไม่ใช่การทดลองสุ่มนะคะ แล้วก็การเลือกซื้อน้ำหอมตามศิลปิน อันนี้ก็ไม่ใช่ เพราะรู้อยู่แล้วเนาะ ศิลปินของเราใช้น้ำหอมอะไร Dior เอ่ย YSL เอ่ย Armani เอ่ยนะคะ เรารู้อยู่แล้วนะลูกนะ เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่การทดลองสุ่ม เรามาดูต่อไป เอาละคราวนี้เราจะมาหาผลลัพธ์ที่ได้จากการทดลองสุ่มกันค่ะนักเรียน ในการโยนเหรียญ5บาท1เหรียญ ผลลัพธ์ที่ออกมาได้ก็มีแค่เลยลูก ไม่หัวก็ก้อยนะคะ จบ ไม่มีนอกเหนือจากนี้นะคะ ต่อไป เหตุการณ์ต่อไปนี้นะคะ ใช้ตอบคำถามข้อ5ถึง9มันเป็นการทอดลูกเต๋า1ลูก1ครั้ง เขาบอกว่าถ้าสนใจแต้มของลูกเต๋านะ ผลที่เกิดขึ้นอาจมีกี่แบบ ผลทั้งหมดที่อาจเกิดขึ้นมีทั้งหมดกี่แบบ ก็ต้อง6แบบ เพราะลูกเต๋ามี6หน้า แต้มของมันก็คือ1 2 3 4 5 และ6นะคะ ต่อไปแต้มเป็นจำนวนคี่เอาไปดูแต้มเป็นจำนวนคี่1 3แล้วก็5มีกี่เหตุการณ์คะ3เหตุการณ์ก็ตอบค่ะต่อไป เหตุการณ์ที่แต้มเป็นจำนวนคู่ว้าวเป็นจำนวนคู่ก็คือ easy เลยค่ะ2 4แล้วก็6ก็เป็น3เหตุการณ์เช่นกันเอาละแล้วคราวนี้เขาถามหาความน่าจะเป็นค่ะนักเรียน <coughs> ความน่าจะเป็นเราจะหาได้จากอันนี้ย่อมาจาก PE นะคะเท่ากับ NE ส่วนด้วย NS NE ของเราก็คือจำนวนเหตุการณ์ที่สนใจส่วนด้วย NS ก็คือจำนวนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดนะคะในที่นี้ ความน่าจะเป็นที่ได้แต้มเป็นจำนวนคี่สนใจเฉพาะจำนวนคี่เพราะฉะนั้นจำนวนคี่เนี่ยที่มันจะเกิดได้เนี่ยมันมี3เหตุการณ์ค่ะก็คือ1 3 5จากทั้งหมดคือ6เหตุการณ์ถูกไหมคะก็คือ3ใน6นะคะซึ่ง3ใน6ของเราสามารถตัดทอนออกมามันคือครึ่งหนึ่งเนาะก็คือ3 1 3 3 2 6เพราะฉะนั้นตอบข้อ1ค่ะ1ส่วน2นะคะต่อไปข้อ7เขาถามว่าความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ที่ได้แต้มถามหาความน่าจะเป็นนะได้แต้มเป็นจำนวนเต็มที่มากกว่า5โอ้โหนักเรียนหาลูกเต๋า1ลูก โยน1ครั้งมากกว่า5มีแค่ตัวเดียวคืออะไรคะ6เพราะฉะนั้นเหตุการณ์ที่สนใจคือ1จากทั้งหมด6เหตุการณ์ฉันตอบข้อ1นะคะต่อไปเอาละเปลี่ยนมาเป็นไพ่ นะคะไพ่1สำรับจาก สำรับที่มีไพ่52ใบสุ่มไพ่1ใบจาก52ใบ นะคะใช้ตั้งแต่ข้อ1ถึงข้อ18นักเรียนค่ะ โจทย์มีทั้งหมด55ข้อเพราะฉะนั้นถึงข้อ15พอนะคะตรงนี้พิมพ์ผิด อ่ะถึงข้อ15เริ่มเลยไพ่ขอทวนหน่อยค่ะนักเรียน ไพ่1สำรับเขาบอกแล้วเนาะ1สำรับ มี52ใบ กี่ดอกจ๊ะ4ดอก ซึ่งแต่ละดอกค่ะสาว อ่ะเดี๋ยวนะ <coughs> 4ดอกนี้นะคะ4ดอกนี้ มีอะไรบ้างจ๊ะ ดอกแรกเอาเลยค่ะดอกจิกนะคะดอกจิกจะมีลักษณะเหมือนเป็นใบอะไรนะ ครูไม้ก็คือว่ารูปเก่งแท้อ่ะเป็นดอกจิกอย่างนี้เนาะ แล้วก็ดอกอะไรก่อนคะไม่ใช่ดอกจอกนะคะนักเรียน ไม่ใช่ดอกจอกนะคะคืออะไรอีกดี ข้าวหลามตัด ข้าวหลามตัดนะคะ ข้าวหลามตัดก็จะเป็นออกแนวเพชรๆเนาะ เป็นแบบเยี่ยงนี้ แล้วก็โพธิ์ดำ แล้วต่อด้วยโพธิ์แดง โพธิ์ดำก็จะเป็นใบโพธิ์เลยค่ะนักเรียน แล้วก็โพธิ์แดงก็จะเป็นหัวใจนะคะ ซึ่งในหนึ่งสำรับเนาะมี 4 ดอก แสดงว่าแต่ละดอกจะต้องมีไพ่ทั้งหมดเท่าไหร่ลูก 13 ใบ 13 ใบ แล้ว 13 ใบนี้ แบ่งเป็นอะไรบ้าง 13 ใบนี้นะคะ ทุกอันเลยนักเรียน ทุกอันเลย แบ่งเป็น K Q แล้วก็อะไรลูก เอาตัวอักษรก่อน K Q เอ้ย โอ้ย ตัวอะไรนี่ เอาใหม่ K Q J แล้วก็ A แล้วก็ส่วนที่เป็นตัวเลขนะคะ ส่วนที่เป็นตัวเลขอันนี้ 4 แล้วนะคะ ตัวเลขก็จะเป็น 2 3 4 5 6 7 8 9 และ 10 แต้มของมันนะคะ มี 2 ถึง 10 แสดง ตรงนี้นะคะ ตัวอักษรเนี่ย ดอกหนึ่งจะมี 4 ใบ 4 ใบ แล้วก็เป็นตัวเลขทั้งหมด 9 ใบ เพราะฉะนั้นรวมเป็นก็ 9 บวก 4 เป็น 13 ก็จะรวมเป็นทั้งหมด 52 ใบนะคะ <coughs> เริ่มเลยนะคะ เริ่มเลย ดูนะจ๊ะ เขาบอกว่าข้อที่ 8 นะคะ ผลทั้งหมดที่อาจเกิดขึ้นมีกี่แบบ ก็ต้อง 52 แบบค่ะ 1 ใบจาก 52 ใบเนาะ ยังไงก็ต้องหยิบได้ใน 52 แบบนี้นะคะ เขาถามว่าเหตุการณ์ที่จะไพ่เป็นโพธิ์ดำก็คือเท่าไหร่คะ 13 โพธิ์ดำมี 13 โพธิ์แดงก็ 13 ข้าวหลามตัดก็ 13 ดอกจิกก็ 13 นะคะ เพราะฉะนั้น โอ้โห ง่ายมาก เหตุการณ์ที่จะได้เป็นโพธิ์แดงก็ทำไมเหมือนกัน 13 นะคะ ต่อไปความน่าจะเป็นที่จะได้ไพ่เป็นโพธิ์ดำ เขาถามถึงดอก โพธิ์ดำเป็นดอก ดอกมีทั้งหมด 4 ดอกค่ะนักเรียน มีทั้งหมด 4 ดอก ทั้งหมดมี 4 ดอกนะคะ ถามหา 1 ดอกก็คือเศษ 1 ส่วนอะไรลูก 1 ส่วน 4 ค่ะ จบ ต่อไป เขาถามหาความน่าจะเป็นที่จะจับได้ A ที่จะจับได้ A A มีทั้งหมด 4 ใบนะคะ A มีทั้งหมด 4 ใบจาก ทั้งหมด 52 ถูกไหม จาก 52 ก็คือ 4 ส่วน 52 ถูกปะลูก 4 ส่วน 52 A มีทั้งหมด 4 ใบ จาก 52 ใบนะคะ ซึ่งเอาครูมายไม่เห็นช้อย 4 ส่วน 52 เลย หนูจ๋ามันตัดทอนได้ 4 1 4 4 คูณ 13 ค่ะ เพราะฉะนั้นตอบ 1 ส่วน 13 ก็คือข้อ 3 นะคะ <coughs> อ่ะ จะจบแล้วค่ะนักเรียน ต่อไป ความน่าจะเป็นที่จะหยิบได้ไพ่ที่มีหน้าไพ่เป็นดอกจิกหรือข้าวหลามตัด วนกลับมาเรื่องดอก คราวนี้เขาถามหา 2 ดอกเลยค่ะ จาก 4 ดอก ก็คือครึ่งหนึ่งอะนักเรียน ก็คือ 1 ส่วนอะไรลูก 1 ส่วน 2 จบนะคะ ต่อไปความน่าจะเป็นที่จะหยิบได้ไพ่ที่มีหน้าไพ่เป็นตัวเลข ตัวเลขมี 9 จาก 13 ก็ตอบเลยค่ะ 9 ส่วน 13 นะคะ ตัวเลขมี 9 ใบนะคะ ใน 1 ดอกเนาะ มี 9 ใบนะคะ ก็คือ 9 ใน 13 แล้วก็ความน่าจะเป็นที่จะหยิบได้ไพ่ที่ไม่มีหน้าไพ่เป็นตัวเลข ถ้าไม่มีหน้าไพ่เป็นตัวเลขก็ต้องมีเป็นตัวอักษรก็คือ 4 จากทั้งหมด 13 ใบ ก็คือตอบข้อ 3 จบแล้วนะคะสำหรับความน่าจะเป็น ขอให้นักเรียนทุกคนโชคดีในการสอบ ใครที่ดูคลิปทุกคลิปที่ครูมายส่ง ขอให้ทำคะแนนสอบได้เยอะๆนะคะ สวัสดีค่ะ